สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้นะคะ EP นี้เปิดแบ่งซาฟาโลนะคะซาฟาโลสวยๆนะคะ ต้นใหญ่ๆ ดอกนะคะลายสวยนะคะ เป็นดอกชั้นเดียวนะคะ เป็นดอกชั้นเดียว ลายสวยๆเลยนะคะ ดอกกำลังมาอีกนะคะ มีค่ะ หลายเสา2 4 6 7 7เสานะคะ7เสา7เสาสวยๆเลย โชว์รากนะคะ โชว์ราก โชว์รากสวยมากเลย สวยจริงค่ะกับต้นนี้นะคะ สวยงามมาก ใหญ่นะคะ ใหญ่ ใหญ่เลยขออนุญาตไปแบบถอดส่งนะคะ ไปแบบถอดส่งโชว์ ไปจัดสวยๆแบบนี้นะคะ วางนะคะ วางสูงๆนะคะ วางสูงๆ ดอกนะคะ ดอกเริ่มมานะคะ ดอกเริ่มมาเรื่อยๆ ยิ่งถ้ามาเต็มนะคะ น้องจะสวยมาก ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 1,500 นะคะ 1,500 ค่าจะส่ง 100 บาทนะคะ 100 บาท เดี๋ยวมีเด็ดๆนะคะ แถมให้นะคะ ต้นนี้เลยตอนแรกนะคะ ตอนแรกนุชปล่อยที่ 80 บาทนะคะ ต้นนี้แถมให้ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นซาฟาโลนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ แถมให้ไปเลยนะคะ วันนี้จัดโปร 1 แถม 1 นะคะ สนใจนะคะ โทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ